ทำที่นี่ดูแรกๆ สองสาม ครั้ง ก็มันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้น พอเราทำไปเรื่อยๆมาบ่อยๆ มันก็จะทำแบบประมาณสักสิบครั้งอะค่ะ เราก็หาย ตอนนี้เราก็ไม่มีอาการที่ว่าปวดบ่าปวดไหล่แล้วอะค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชัญญาณัฐนวรัตน์ค่ะ อายุ สี่สิบเก้า ปี ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นเหมือนกับออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ทำให้เราปวดคอปวดไหล่อะค่ะ จะทำงานอะไรก็รู้สึกแบบไม่ถนัดอะค่ะ ไม่รู้สึกสบายตัวค่ะ ทำให้เราปวด เรานั่งนานๆตรงหน้าคอมพิวเตอร์ได้ไม่นานค่ะ มันทำให้เราแบบปวดร้าวไปอะค่ะ เป็นเฉพาะตอนที่เรานั่งนั่งนานๆนะคะ ทำให้เกิดความเครียดแบบ ทำอะไรแล้วมัน ไม่สะดวกอะค่ะ มันชาไปหมดอะค่ะ แฟนนะคะมาทำที่นี่ก่อน แล้วเราบอกเขาว่าเราเป็นเหมือนแบบออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ เขาก็เลยพามาที่นี่ มาให้เราลองทำดู ของเราทำทุกตัวเลยนะคะ พอเวลาเราปวดเราก็จะต้องทำเลเซอร์ก่อนนะคะ ทางกายภาพเขาก็จะทำ shock wave ให้อะค่ะ ให้เราแบบว่ารักษาไป ข้างในอะค่ะ ชอบทุกตัวนะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบสบายอะค่ะ พอทำออกมาแล้วมันไม่ปวดอะค่ะ มันดีขึ้นอะค่ะ ตอนนี้อาการไม่มีแล้วนะคะ พอเรานั่งดูคอมพิวเตอร์นานๆ อาการชาหรืออาการปวดไหล่ก็ไม่มีขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็คิดว่าจะต้องทำเรื่อยๆอะค่ะ ทำต่อไป เราไม่มีอาการเหล่านี้แล้ว เราทำให้เรากินอิ่มนอนง่าย แล้วหลับสบายค่ะ ไม่มีความเครียดเกี่ยวกับเออเรื่องการปวดอีกแล้วอะค่ะ ความประทับใจของที่นี่ก็คือนักกายภาพดีค่ะ มีความเป็นกันเอง คุยคุยดี มีการต้อนรับดีค่ะ ตั้งแต่เข้ามาประทับใจตั้งแต่ครั้งแรก มีน้ำมา มีอะไร service ดีทุกอย่างค่ะ น้องๆก็แนะนำอะค่ะ ให้กลับไปที่บ้านดูแลยังไงเกี่ยวกับการหลังรักษาแล้วอะค่ะ เขาก็ให้เราพยายามออกกำลังกายท่าไหนท่าไหนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแนะนำให้เราดูแลหลังกายภาพ เราได้มีการแนะนำเออญาติพี่น้องของเรานะคะ ให้มาทำที่นี่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าทำที่นี่แล้วมันหายอะค่ะ แล้วทางญาติเราก็เป็นพวกอย่างนี้เยอะ เราก็ชวนน้องชวนพ่อชวนแม่ให้มาทำที่นี่ด้วยค่ะ ฝากถึงผู้ป่วยทุกท่านนะคะ ที่กำลังปวดอยู่ หรือเป็นพวกออฟฟิศซินโดรม เป็นกล้ามเนื้ออักเสบ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ มันจะทำให้ปวดเรื้อรัง ยังไงก็แนะนำที่นี่นะคะ ขอให้มารักษาด่วนเลยค่ะ สุดยอดนะคะ